สวัสดีครับผม SevenDoY นะครับ ก็ สภาพพ่อป่าร้อยผมครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ตัวเดียวนะครับ มีตัวแม่กกไข่อยู่ตัวหนึ่งนะครับ คอดำหมดแล้วนะครับขนหางหลุดหมดแล้วนะครับ มีหางชัยอยู่เส้นเดียวนะครับ งอนอะไรพับหมดแล้วนะครับ ดูครับผม คอดำมากครับ นี่ครับผม ไก่ป่าครับ ตัวนี้เลี้ยงมา ห้าหกปีหกเจ็ดปีแล้วนะครับ ตัวนี้นานมากแล้วนะครับ ว่าจะแบ่งแต่ก็ เสียดายครับตัวนี้ลูกดกแล้วก็ลูกสวยทุกตัวเลยนะครับ ก็เลย คิดว่าจะเก็บไว้นะครับ ทำลูกต่อไปนะครับผม สวยมากๆครับตัวนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ